เสือเด้อนี่เมื่อวานเขามาเก็บ เมื่อวานไปเก็บมาหมดแล้วเป็นตะกร้าเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ถั่วลายเสือ ถั่วลายเสือถ้าเมื่อวานมาถ่ายดูให้ดูนะสวยงามมากเลย เมื่อวานมาเก็บไปตะกร้าหนึ่งยายลืมมาถ่ายให้ดู วันนี้ที่มันยังเก็บไม่หมดเลยถ่ายมาดูเก็บตก เมื่อวานเก็บไปหมดเลยนี่ ถั่วลายเสือนี่ นี่เห็นไหมถั่วลายเสือ เมื่อวานเก็บไปตั้งเยอะ เก็บไปตั้งก้าหนึ่งเมื่อวานเนี่ย เนี่ยถั่วลายเสือเนี่ย น้องสาวบอกว่าไปเก็บมาแล้วว่าโอ้ยยังไม่ได้ไปถ่ายเลยว่าจะไปถ่ายพรุ่งนี้ว่า เนี่ยเก็บไปหมดแล้วจ้ะนี่ ถั่วลายเสือนี่ ถั่วลายเสือก็ยังดีที่มันเหลือไว้ให้เราถ่ายหน่อยหนึ่ง อีนางแพงมันเก็บไปหมู่บ้านหนึ่งบอกหลายหนึ่งได้ ดีนะเนี่ยที่ยังถ่ายยังเหลือไว้ให้เราถ่ายนี่นี่นี่ถั่วลายเสืองามๆเด้อจ้ะนี่ ถั่วเนี่ย อืม นี่นี่นี่ถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูถั่วลายเสือ นั่นงามสวยงามเด้นี่ กินได้นี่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 เห็นไหม นี่นี่สวยงามมาก สวยงามมาก สวยงามมาก ถั่วลายเสือเมื่อวานถ้ามาถ่ายเมื่อวานนี้ได้เยอะ เต็มเลยน้องสาวเก็บไปแล้วตะกร้าหนึ่ง เนี่ยลูกใหญ่ๆก็ฝักใหญ่ๆก็มีนี่ ถ้าใหญ่อย่างนี้เราเอาไว้ ทำพันธุ์นี่ นี่ถั่วลายเสือ นู่นนู่น ถ่ายให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องดู ถั่วลายเสือ ถั่วลายเสือ เด้อจ้าเด้อ ไม่มีคลิปยาวกับเขาหรอกนอกจากจะมาถ่ายในสวนแค่นี้แหละ นี่ ถั่วลายเสือนี่ เก็บไปเมื่อวานนี้เองนี่ยังจะได้กินอีกนาน ปลูกนิดๆหน่อยๆก็พอได้กินแต่เราไม่มีเวลาตอนนี้ ไปถอนหญ้าในนาอยู่เลยไม่ได้มาถอนหญ้าแถวนี้ <coughs> เนี่ยเมื่อวานน้องสาวมาเก็บไปแล้วเยอะแยะเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นู่นถั่วก็ โตหมดแล้ว